มาครับ อุ๊ย Shut up. วันนี้ไม่รู้ได้เล่นไหมนะฮะ ไม่รู้วันนี้ได้เล่นกับคนดูไหมนะ แต่ว่าอยากจะเล่น แรงแมตช์สักหน่อย ที่อยากจะเล่นมากเลย ใครจะดักก็มาดักได้เลยนะฮะ อันนี้อยากเล่นแรงแมตช์ส่วนตัวเลยนะฮะ นี่ครับ สวัสดีครับ เสียงอาจจะแปลกๆ ดูหนังกันดังมาก เอาเสียงแล้วกันไม่ชอบดัง วันนี้อาจจะแรงทั้งวันเลยนะฮะ ไม่ได้เล่นกับคนดู ตอนนี้อยากไปโกมาก ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวไปเล่นกับคนดูก็ได้ครับ แต่ตอนนี้ขอไม่ก่อน ไม่ได้แป๊บนึงครับผมอยากจะเล่นเล้งไปเรื่อยๆครับ อยากเล่นเล้งไปเรื่อยๆก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากัน เรื่องต่อเรื่องใส่กันใหม่ ตอนนี้ยังไม่อยากใส่อยากไต่เล้งมากกว่า ขอไต่เล้งก่อนนะครับ Oh my god ตัวนี้มันจะเติบใหญ่แล้วโหดปะเนี่ย อะฮะ มึงเติบใหญ่แล้วมึงกะมึงไม่ต้องเติบใหญ่ก็ได้มึงดูดิ Oh my god ไอ้กาย สวัสดีครับ โอ้ยไอ้นี่จะเปลงร่างไปถึงไหน ชอบจริงๆเลยดวงคนซวยเหมือนกูเนี่ย เล้งไม่สูงดวงก็งี้แหละ โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ ยอด มา อันนี้ต้องชนะ ไม่ชนะนอนไม่หลับ โอ้ my god นั่นไงกูว่าละ ตาย เป็นไง อันนี้ขอเล่นไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งก่อนฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เรื่องใส่กัน ใส่เดี่ยวปาดคอปาดหำอะไรก็ว่ากันไปเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เร็วรีบรัดคอจะรัดไม่รัดโอเคไม่รัด ครับ เนี่ยรีบเข้ามาแล้วเนี่ย โอ้เบอร์รี่อีกแล้วเกลียดมึง โอ้ เออ ช่างกูพิการแล้ว โอ้โห ถามจริง ไอ้กูเล่นแบบพละการ เล่นแบบโคตรโยโร นั่นไงโยน ตาย กูแม่งไม่ได้การ์ดโหดเลย กูพูดจริงกูไม่ได้การ์ดโหดเลย โอ้ก็เก็บเกมนี้ ไป ลบเลยถอนทัพถอนทัพมันไง ขอเล่นแรงสักพักหนึ่งหน่อยได้ไหม นะ อยากเล่นแรง โอ้ย ฟักทองอีกแล้ว โอ้ย ตายแล้วมึง โอ้ ไอ้นักขุดในตำนาน มึงให้มันมาอยู่ตรงนี้ได้ไง โอ้ ไอ้นักขุดในตำนาน มึงมาขุดแล้วมันเอามาไว้ตรงนี้ทำหอกสากกระเบืออะไร เป็นไง ไม่ได้ กูวางตรงนี้ทำไมในเมื่อมันทุบตรงนี้ได้ ช่างแม่ง กูวางแม่งเลยไอ้สัส วางแม่งให้หมด เป็นไง เจ็บ ตากู โอ้ my god โอ้ กูใช้เลยพันนี้ เฮ้ย เฮ้ย สวย เฮ้ย ฮ่า เฮ้ย เย็ดเก้ เฮีย transformation ถ้ามันลากหัวตัวนี้กูจบ เฮ้ย มันลากไปเลย มันรัดคอ ชิบหายแล้วกูตาย โอเค โอเค เฮ้ย ได้อยู่ ไอ้เหี้ยกูชนะเว้ย เฮ้ย ได้อยู่ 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 นี่เป็นไง เป็นไงมึง เจอกู เป็นไงล่ะเจ็บใจเลยทีเดียว โอ้โห ไอ้นี่ ระเบิดเลย ฮ่าแกน่ะได้ตายไปแล้ว เรียบร้อยหนีเลย โอ้อะไรวะไม่ใจเลย มีคนรอตบกูอยู่ด้านนอก แต่กูจะเล่นแรงนะ โอ้ยนี่ไม่ใจว่ะโคตรไก่ อย่าเลือน นี่วินสเตรง ผมขอเล่นแรงเรื่อยๆได้ปะ ขอเล่นแรงเรื่อยๆนะครับ ว่า เดี๋ยวเราไปเล่น Plant vs Zombie Hero สักหน่อย เอ้ย ไม่ใช่ แม่ง งอกขึ้นหมดแล้ว ฝุ่นขึ้นหมดแล้ว โอ้โห ไม่ตาย ฝุ่นเกาะแล้วเนี่ย รู้สึกเหมือนว่ามันไม่ค่อยอันนี้แล้วว่ะ ดีครับอ้าย ดีครับ ไอ้นักสาบแช่งไหม มึงสาบแช่งกูไหม จะสาบก็สาบมา พร้อมรับ มันไงตายเลย หัวแตก คิดตั้งนานมึงวางแค่นี้สุดยอดไปเลยมึง มา เป็นไง ทุบ เป็นไง ตายไอ้นี่เป็นไง บาป บาป รู้สึกเหมือนว่ามันไม่ค่อย entertain เลยวะ โห ไม่มันเลย กูจะรีบวางไอ้เตี้ยทำไมวะ โอ้ โหได้ดีนะเนี่ย แวมไพร์ในตำนาน โอ้ แปลงร่างแล้ว โอ้ เป็นหมา โอ้ my god หมาก็ซาได้แล้วไอ้ควายเป็นไง ถึงกูเป็นหมาแต่กูก็โหดนะเว้ย เป็นไงล่ะ เจ็บใจ คำคมบาดใจเลย เฮ้ย ไอ้เป็ดนี้ กูเกลียดมึง อันนี้เป็น destroy Brain Cell โอเค เอามา อันนี้ครดทีคือยังไงตาย 100% เชี่ยกัดทีเลือดสาดเลย นานไง หายไปมากกว่าครึ่งเป็นไง นี่ อันนี้สาบแช่งอีกแล้ว โอ้โห เกลียดมึง กูเกลียดมึง อ่าฮะ โอ้โห เป็นอะไรนักหนา หืม เหล็ก เป็นไง โคตร โอ้กอด มา ต่อ รู้สึกเหมือนมันไม่ใช่ช่องของเราเลยวะ โอ้ โอ้ ยังอีก โอ้ หมด เป็นไง เฮ้ย โอ้โห ไอ้เชี่ยนี่ โคตรกูไอ้สัตว์ พอใจแม่สัตว์โคตรกูเลย โอ้โห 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 ขนาดนี้สัตว์มึงดู มาดิ เป็นไง ตาย เป็นไงล่ะ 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 เลขกัน เป็นไง ที่ชื่อเรา เป็นไง สัส โอ้โห โอ้โห กูเกลียดมึง โอ้โห มันได้จ่าจั่วน้อย เฮ้ย รู้สึกเหมือนกูจะไม่ว่างสตรีมอีกแล้ววะ Stop อะไรเยอะแยะวะเนี่ย อีเป็นไง เฮ้ย ว่ากูแพ้แล้วนะเนี่ย อือ หิวอีก โอ้ แม่งเอ้ย กูตาย เฮ้ยว่ะคนดู คนดูเฮ้ย กูไม่ว่างจริงว่ะ พอจบตานี้เดี๋ยวผมไปแล้วนะ เชี่ยไม่ว่างจริงเอ้ย โอเค เดี๋ยวกูไปแล้ว ไอ้เหี้ยไม่ว่างว่ะ กูไม่ว่างเลยว่ะเพื่อน เชี่ย มีงานแล้วว่ะเพื่อน เฮ้ย ผมไม่ว่างจริงเว้ย ขอปิดสตรีมก่อน